ครับพี่น้องครับมื้อนี้ ผม ได้มาพ้อนะครับ หน่อ ไผ่นะครับไผ่ซางหม่นของผมนะครับมันโผล่ขึ้นมาอีกนะครับพี่น้อง ตอนนี้นี่10ต้นแรกนะครับก็โผล่ ขึ้นมาเกือบไปแล้วนะครับเหลืออีกประมาณต้น2ต้นนี่แหละครับ อันนี้ต้นที่เอามาจากน้ำไม้จุยนะครับจุยเฉลิมพงษ์นะครับท่านได้มีวี่แวว ว่าสิเกิด หน่อขึ้นมาเลยครับ ส่วนต้น นี่นะครับผมซื้อมาจาก อากาศอำนวยนะครับสกลนครนะครับ ออกหน่อแล้วนะครับ แตกแขนงแล้วครับที่เป็นหน่อ ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับหน่อ ที่มันเกิดขึ้นมานะครับ อีกนะครับ นี่ครับต้นนี้ครับพี่น้อง ที่มันโผล่นอนโผล่ออกมานะครับ นี่ครับ โผล่ขึ้นมาเห็นอีกแล้วครับพี่น้อง ไผ่ซางหม่นนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มมาฝนสิตกนี่แหละครับ ยามมันตกซ้ำเมื่อคืนอยู่ ลอยเฮาหนีเมียบ้าน แล้วก็บ่ตก นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับที่นอนโผล่ขึ้นมาอีกครับพี่น้อง นี่ นะครับโผล่มาหน่อยเลย นี่ครับต้นนี้นะครับพี่น้อง ส่วนต้นนี้ ของผมนี่ครับโผล่ขึ้นมาแบบ แตกแขนงออกแล้วครับพี่น้องนี่แตกแขนงส่วนบน นะครับใบใหญ่งามบักคักครับพี่น้อง สวัสดีครับ ส่วนที่มันแตกสองหน่อขึ้นมานี่ก็ กำลังเริ่มงามครับพี่น้อง นี่ครับ ที่เป็นหน่อ ครับ ตัวนี้นะครับ ที่เป็นหน่อขึ้นมานะครับพี่น้อง ส่วน ตัวนี้นี่ท่านได้เป็นหน่อเลย นะครับ นี่ครับ ต้นหนึ่ง ตรงนั้น แล้วก็ต้นที่สอง ต้นนี้ครับ มีสองต้นนี้แหละครับ ล็อตแรกที่ท่านได้เป็นหน่อ นะครับที่เอามา10ต้นนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งอีกนะครับที่มันเป็นหน่อใหญ่เลยครับอันนี้ ที่โผล่ขึ้นมานะครับพี่น้องนี่ครับคือต้นนี้นะครับ ต้นนี้ครับพี่น้องเอ้ย ครับหน่อใหญ่เลยครับนี่ โผล่ขึ้นมานะครับหน่อใหญ่เลยครับไผ่ซางหม่น นะครับพี่น้อง นี่คือหน่ออันที่ ว่าผม บ่เห็นนะครับว่ามันเป็นหน่อขึ้นมานะครับตอน ที่หดน้ำ มาเห็นช่วงหดน้ำ ครับโผล่ขึ้นมานะครับ กำลังได้กำลังดีครับพี่น้อง ส่วนหน่อนี้นะครับ ใหญ่ขึ้น นะครับสิซ้ำหน่อล็อตแรกนะครับ แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่ครับก็คืออันนั้นที่ กำลังสิแก่นะครับแตกแขนงขึ้นนะครับพี่น้อง ส่วนต้นนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนต้นนี้นี่เอามาหลังสุดนะครับพี่น้อง โอ้ฝ่าห่วงครับพี่น้องครับ ส่วนต้นนี้เอามาหลังสุดนะครับ เอามาวางไปล่ำนะครับ ไปล่ำกลับมานะครับซื้อมา3ต้นแต่ว่าได้มาปลูกต้นหนึ่งนะครับเพราะว่าอีก2ต้นเนี่ย โชเฟอร์เพิ่นขอไปนะครับเพิ่นขอไปปลูกเบิ้งนะครับ เพิ่นลองเบิ้ง นะครับพี่น้อง นี่ครับคือสวนไผ่ของผม นะครับ ไผ่ซางหม่นนะครับสวนไผ่ซางหม่นของผมนะครับพี่น้อง นี่ครับ30กว่าต้นนี่แหละครับ บ่หลายดอกครับ ในอนาคตบ่แน่นะครับสิหลายกว่านี้อีกนะครับพี่น้อง จะขยายออกไป นะครับ เรื่อยๆพุ่นเลยครับพุ่นละ ถ้าสิปลูก แนวห่มสิปลูกแนวห่มอีกครับอยู่คู่สา นะครับอยู่คู่สาเดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่งสาอีกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ สา ไปสิปลูก เป็นแนว นี่ นะครับ แนวนี้นะครับพี่น้อง สิปลูกอีกนะครับ ขยายออกมาพี้ครับ แล้วก็ส่วนนี้นี่ ก็คือนะครับ ต้นบักหุ่ง เบี้ยบักหุ่ง เอามานำป้า เอามานำเอื้อย บ้านหัวหน้าครับ นี่ ปลูกไว้แล้วครับ ติดแล้วครับพี่น้อง ส่วนนี่นะครับ ถั่วดิน แล้วก็ผักชี ผักชีลาวเฮานี่นะครับ แล้วก็มันแก้วนะครับ ผมขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ